อ่าสวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาสิพามาออมหน่อไม้ส้มนะครับเนาะออมไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องคุณครับไก่ตัวเดียวตับเต็มเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ไก่เฮาก็สิร่วนก่อนเนาะพี่น้องเนาะร่วนให้มันหอมก่อนนะครับเนาะ นี่ครับกับผัก ก็สิมี หอมรวมนะครับเนาะผักชีไปเรื่อยแล้วก็ ใบแมงลักครับผักอีตู้เฮานี่แหละพี่น้อง นี่ครับ ที่เด็ดครับ เฮ็ดเองนะครับนี่เฮ็ดเองพี่น้องลุงเพิ่นเฮ็ด <laughs> เฮ็ดเองนะครับนะ เพิ่นได้หน่อไม้ไว้จังไสบ่นี่ หน่อไม้กันทะลักมั้งครับนี่หน่อไม้กันทะลักนะครับเนาะ ไปเที่ยวมาเป็นแล้วนะครับนะนี่ครับเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆกับประสงค์ริมโขงครับกินไปคุยไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ยครับไก่บ้านนะครับ มาพี่น้อง สับไก่ก่อนนะครับเนาะ เคียงก็ย่างดีนะครับ ครับ พี่น้อง สับไก่ไว้นะครับ สับเป็นชิ้นๆนะครับเนาะ อืม นี่แหละพี่น้องสับเป็นชิ้นแนวนี้ไว้นะครับเนาะโอเคครับ อ่าพี่น้องเครื่องใส่เครื่องที่ตำไว้นะครับ เครื่องที่ตำไว้โขกไว้นะครับเนาะ เอาลงไปครับ นี่ครับ ร่วนก่อนนะครับเนาะร่วนให้หอมร่วนใส่ไก่เลยแม่นบ่ นี่ครับ อ่ะ เอาไก่ลงไปร่วนใส่กันเลยก็ได้ครับไก่ที่เราเตรียมไว้นะพี่น้องเนาะ บ่ได้เฮ็ดเบิดเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เฮ็ดเบิดครับเฮ็ดพอกินเนาะอยากกินมื้อใดเขาจังมาเฮ็ดใหม่ นี่ครับ ร่วนให้หอมก่อนเลยนะครับเนาะ ให้เครื่องเข้าไปในเนื้อไก่เลยนะครับเนาะร่วนจนหอมพุ่นนะครับ อ่ะร่วนหอมแล้วพี่น้องนี่ครับหอมแล้วอ่ะใส่น้ำล้างโคกเข้าลงไป นี่ครับ หอมเลยนะครับนี่หอมกลิ่นหอมมากนะครับเนาะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็เอาน้ำปลาร้าของเรานะครับคุณแม่พรทิพย์นะครับเนาะขวดเดียวแซ่บเอาอยู่พี่น้อง นี่ครับใส่ลงไป ใบบัวนัวจังเติมน้ำปลาเอาหรือไผบ่มักน้ำปลาก็ใส่แต่น้ำปลาแดกนี่นะพี่น้อง นี่ครับผงแซ่บผงนัว พร้อมด้วยน้ำปลานะครับนิดหน่อยนะครับเนาะ ปรุงไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ครับ อืมพี่น้อง อ่าให้สุกจังมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะใส่ผักจังมาเบิ่งกัน เดือดแล้วเนาะพี่น้องเดือดแล้วใกล้สุกแล้วเอาหน่อไม้ส้มนะครับหน่อไม้ ดองหน่อไม้ส้มห้อยนะครับ ลงไปนะครับลงไปเลยนะครับ นี่ครับเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆที่บ้านนะครับเนาะแซ่บที่พี่น้องหอมหน่อไม้ส้ม ไก่หอมๆครับ
หน่อไม้ส้มตัวนี้ดองวันเดียวนะ
หอม ดองกี่วันดองวันเดียวเองนะครับนี่
เป็น
เป็นพอดีพี่น้องบ่ต้องสมแห้งนะครับเนาะ
ลุงก็ว่า
จากลุงอุทัยเป็นว่าลุงอุทัยเสียอุทัยป้าอุทัยนะครับเนาะ พ่ออาจารย์ท็อปนะครับพ่อผู้จัดการท็อป นี่ครับอ่าสุกแล้วอ่ะให้หน่อไม้สุกก่อนบ่จะมาใส่ผัก
เดี๋ยวมันสุก
นี่ครับมีตับพร้อมพี่น้อง เอ้ยครับมามาพี่น้องมา อ่าสุกแล้วล่ะพี่น้องสุกแล้วครับนี่ครับเอ้ย ออมใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ยคุณครับ อืมครับอ่ะ เรียบร้อยก็พักลงกันตัวพี่น้อง หอมร่วมนะครับหอมร่วมไม่ง่ายโหลดกันแล้วก็ผักอีตู
ผักแพรว
ใส่ผักแพรวนำก็ได้ครับหอมๆ เดี๋ยวจะผู้มักผักหยัง แม่นผักขะแยงก็ใส่ได้เด้พี่น้องหอมๆโหลดครับ ผักลงไปเลยพี่น้องอู้ผัก ผัก คุณครับ อ่ะ ตักมาโชว์อย่างนี้หน่อยแม่พอแล้วครับปิดแก๊สเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ครับใหม่ๆเลยพี่น้อง มามาแซ่บๆเหมือนกันครับจดจ่ายวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้มา แซ่บๆก็อ่อมหน่อไม้ส้มพี่น้อง อ่อมหน่อไม้ส้มอ่อมไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มนะครับเนาะ อ่อมหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้าน <laughs> เอาแนวได้ดี ครับกระติบขาดคือเก้าครับกระติบเขาง่ายครับมันง่ายครับขาดก็กิน <laughs> อ่ามาครับแซ่บๆน้ำกันพี่น้องใส่ข้าวเหนียวได้พี่น้องมื้อนี้ จดจานน้ำกันครับก็ได้ผักแก้มสองอย่างแล้วพี่น้องหมักแตง กับถั่วผู้นะครับเนาะ มุดกระไรหลายตัวละ ยังไงก็อย่าลืมฝากมาติดตามนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ประสงค์ริมโขงเลยนะครับเด้อ กินไปคุยไปนะครับเนาะเอาง่ายๆมื้อนี้ครับออมหน่อไม้ส้ม บอกมาเลยก็หิวตัวละพี่น้องมาจดจานน้ำกันครับ มาจำน้ำกันนะพี่น้อง อื้อหือ จับ ขอบคุณหน่อไม้ส้มจาก ลุงอุทัยนะครับเนาะ หน่อไม้ส้มมือเดียวครับ กินได้เพิ่น เฮ็ดมือเดียว มือต่อมากินได้เลย หอม เปรี้ยวมาก ออมเหมือนสดน้ำพี่น้อง แซ่บ น้องเอ้ย นั่งตากแดดบ่บ่ตากแดดครับ อยู่ห่มอยู่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเนาะที่เขามาติดตามประสงค์ริมโขงนะครับเนาะ กินไปคุยไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ ตลอด เสมอไปเฮ้ยเสมอมา พี่น้องเอ้ยตับใหญ่ๆเลย แบ่งยังไงเนาะที่น่าเกลียดคำใหญ่ผล แบบหมด อร่อยมาก ครับ แซ่บ มาไหมครับ อร่อยมาก หอม นัว หอม อร่อยมาก หอมผักอีตู่พี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้พาเที่ยวเลย โอ้ครับ หอมพี่น้องหอมคันว่าอ่อมหอม หอมหน่อไม้ส้ม หอมไก่ ปั่นข้าววิวใส่ หัวคนแตกเลย <laughs> หยอกหยอกครับโอ้ นั่น เหนื่อยก่อนซะเนาะ อืม ข้าวเหนียวหนึ่งเองนะพี่น้อง นะ หนึ่งเอง แซ่บครับ อืม อืม ไปขายของแป๊บเดียวครับผมสาว ก็เข้ามานะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้องเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อ สูตรก็วิธีเฮ็ดก็ บอกต้นคลิป อืม ครับ อร่อยมากครับ ลายข้าวเจ้าก็แซ่บพี่น้อง แต่วันนี้ผมได้ข้าวเหนียวไหม ครับโอ้ แซ่บ ลองมาเลยพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่ง น้ำไม่ส้ม สุดยอด นะครับ บ่เฮ็ดกินบ่ฮู้เด้พี่น้องว่ามันแซ่บ ใส่ข้าวเหนียว แน่นจริงๆแท้มื้อนี้ครับ อย่าลืมฝากขอมากดติดตามนะครับนะกดติดตามประสงค์ริมโขงเลยนะพี่น้องนะ เข้าไปในช่อง YouTube อันแดงๆนะครับ เห็นป้ายแดงๆเนี่ยนะครับเนาะ นะครับ กดเข้าไปนะครับเนาะ แล้วเขาไป พิมพ์ว่าประสงค์ริมโขงครับพิมพ์ว่าประสงค์ริมโขงกินไปคุยไปมันจะขึ้นมา แล้วก็ กดติดตามพี่น้องกดติดตามพอได้เห็นบ่เป็นเนาะ พอได้ชุมฮัดเล่นนะครับเนาะ ตัวนี้คือจ่วยเพื่อเก่าพี่น้อง อร่อยนะ มันถึงเครื่องพี่น้อง ต้มกับไปอีกแบบได้ออมไปอีกแบบ อืม อืม <coughs> แล้วคนอาจจะถามมาห่อนบ่ ห่อนครับ แซ่บหลาย พี่น้อง อ่ะ ทำยังไงครับ แซ่บ อธิบายบ่ถูก มันหอมไหมครับ หอม หอมเครื่องเขาอยู่ครับ หน่อไม้ก็อร่อย ถึงพริกถึงขิง อืมใส่นะพี่น้อง พี่เสื้อนะครับนะว่าแสบอีหลี
โอ้ดีจัง
เอา
ใช่มัน ไม่โอ้พ่อ
อืม หมดมากัดคนพี่น้อง แสบแท้ โอเคครับมื้อนี้พี่น้องอิ่มแล้ว จะไหนก็ฝากเขามากดติดตามประสงค์ริมโขงนะครับกินไปคุยไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ประสงค์ริมโขง นำเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับมื้อนี้อ่อมหน่อไม้ส้มอ่อมไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มเรียบร้อยครับ <coughs> อร่อยมาก คะแนนให้เต็มสิบนะครับมื้อนี้ โอเคครับมากดไลค์ถูกใจกดแชร์ประสงค์ริมโขงนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้อง